เฟซบอบเกมเมอร์ทีวี สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ดูคลิปแป๊บ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับเฟซบอบเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pokemon Fire Red part ที่ 6.2 นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับนายเหมือนเดิมครับ คุณอักวาภูครับ
สวัสดีครับ
ครับคนเดิมครับ
เอาว่าไงครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับอากวาภูเขาเป็นเพื่อนรักผมครับ
ดีครับท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวผมฮิวหรือยังเนี่ยอ๋อพิกาจูยังไม่ได้ฮิวเดี๋ยวผมไปฮิวแป๊บนะ
ครับผม พิกาจู พิกาจู
ผมก็ต้องเคลียร์พวกเทรนเนอร์นี่หมดก่อนแล้วก็บวกกับเกเวลปิกาจู แล้วใช้เวลานานนะใช่ไหมครับอากบู
ครับ
อุ้ยชุบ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 
แน่นอนอยู่แล้วครับ
อะไรเนี่ย PM in love ครับ in love
เป็นเลย
จะผ่านตรงนี้ไปไงเนี่ย นั่นไงว่าแล้วไม่รอด ไม่รอด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่รอด ไม่รอด คิมคุงใครวะ
ใครวะ
จะพาเลยดีวะ
พิกาจูมิกาจู
ทันเดอร์ช็อต ปัง หูแม่งไม่ลดเลย เอาดีเลยไม่เกินคิกปัง
เออตาย
ปังรถ โอ้โหคาเต้ป๊อป
ตายไหม
โอ้โหเล่นทีเดียวครึ่งหลอด
โอ้โห
โอ้โหปิกาจูไม่กากว่ะ
เฮ้ยเวลเยอะมันดีนะเว้ย ไม่เวลน้อยอะใจอ่อน
คาราเต้คอปป้าปัง นั่นชนะ
ด้วยเหรอ
แมงกี้ไง
อ๋อตอนนี้เราก็ใช้แมงกี้อยู่
ใช่
แมงกี้ในพิกเซลเมื่อวาน
นี่ ขึ้นมาก็จัดไปครับไอ้ลูกพ่อ
เฟมวิว
เฟวิวอะไรมึง วะอาโกจู
อ๋ อก็เล่นพิกเซลมอนอยู่นะเฮ้ย
ไอ้นี่มอโตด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 ครับมอโตด
มอโถ
ทำไม โปเกมอนมันตายบ่อยอย่างวะ
แล้วก็มันนายเวลน้อยไง อ่ะอุ้ย แลตต้าแมทพันตูมไป
เดี๋ยวต้องไปหิ้วแล้ว
เฮ้ย เชดอาบ้าชายนี่
โอ้จอโตก็เลเวล19แล้วนะครับผม
ก็แค่เวลเดียวนะ แมทพัน ตูมเออ
อะไรวะ
พัน
เฮ้ยเดี๋ยวผู้พาคุณมาอัดคลิปกับผมแล้วคุณไปเล่นอะไรครับ
วอต อ๋อครับ โอ้โห
โอ้โหคันหัวเลยคันหัวยิกๆเลยถุย
งงอะเด
ไม่ได้งง อยู่ๆก็คันเฉยคันแป๊บ อุ้ยคัน
นี่โอ้โหไวเวทเทิล ไวเวทเทิล
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่นไงว่าแล้วท้าสู้
แมทพัน แมทพันเอ้ย
กระจูจัดการเลยลูกพ่อ
ทันเดอร์ช็อค
ทันดูช็อต ตี เธอวิปลูก เธอวิปไม่รอบพ่อหรอก ช็อต เธอวิป
วอต
วิปใช่ไหมเอาเมกะคิกไปเด็ก โอ้โห
ตายไหม
โอ้โหทำไมปิกาจูแม่งกากที่หมายเลยปิกาจูกูแม่งโคตรกากเลย
โอ้ย โดนไปบอกมันกลาง
อาทีนึงเกือบตายอ่ะโอ้ โหค่า status แม่งไม่ดีสักนิดนึง
เฮ้ย
อย่างกากโอ้
ปิกาจูอ่อนอยู่แล้ว
ไอ้บอกว่าเทพไง
ใคร
เมื่อกี้เพิ่งบอกไปไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออ
อ้าวเชียละ
ขัดกับสัจธรรมเมื่อกี้ที่มันพูดไปอะไรมันเมาครับมันเมา
กูไม่รู้กูเมา
เมาใช่เมา
เรียกซับดอนแป๊บ
What
ในพิกเซลมอน ในพิกเซลมอนมีแท่น
แล้วโปเกมอนไฟเลสเกี่ยวอะไรกับพิกเซมอนครับผมขอถามก่อนครับ
ผมไม่รู้ครับผมเมาครับ
มันยันครับมันยันครับอย่าไปมันเชื่อนครับมันเชื่อน
ยันเดเละ
ภาษาใต้ครับเชื่อน ภาษาใต้วรรณคำนะครับเชื่อน
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าขาดรุ่นเนี่ยครับ
หมา อ๋อขาดุโอ้โห
มันจะ จะเข้าใจนะครับคำว่าขาดรุ่นว่าอะไรครับ
อ๋อ
ถ้ายังไม่รู้นะครับผมจะบอกแบบตัวไปตรงเลยก็ได้ครับ
ขา ขาเป๋เปล่า
ไม่ครับไปตรงๆเลยครับ
ฮะ
แปลว่า อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว
เอ้าพูดเองจะไม่ได้เอง
เออว่ะ
มันตู้เลยเหมือนตู้เลย เมาใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยอับบ้าด้วย เราดูเทรนเนอร์อับบ้าด้วย
อับลาอ๋อ เอ้ย อ๋อแปลว่าบ้าตัวเดียว
ไม่ใช่ผมว่าหาโปเกมอนอับรา
อะบ้า เมื่อกี้เราเพิ่งเจออาบราชายนี่ไป
ถุย
มันมีมัตเตอร์บอลแจกว่ะอันหนึ่งจับแม่ง
เมื่อไหร่จะเจออับราขออับบ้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 า
เอา ไปขอคนบ้าไป
ถุย
คนบ้ามีหนึ่งตัวพอดี อะบ้า
มันขาดอุ่นครับอย่าไปฟังมันนะครับมันขาดอุ่น
อ๋อ ดุนหาย ขาด้วยมันขาตืดหรือเปล่า
ถุย เจ๊เจอแล้วอับรา
โอ้ใครเจอบ้า
ถุยอย่ากวนตีนนะครับ
โอเคใครขวักหัว
อย่ากวนตีนเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวทีหลังจะไม่เอามาออกรายการ
โอ้
นี่จับแล้วจับ นั่นไงว่าแล้ว แล้วช่วงนี้พี่ตูได้เซฟไว้
ติดไหม
นี่ <laughs> คือความชั่วของผมว่าอ้าวนักเก็ต
โอ้โอ้ยเฮ้ย
เรามาดูกันนะครับดึง
ยาก
ดึง ดึง
เย้
โอ้โชคดีครับเซฟไว้ครับ ความเร็วของผมนะครับคือการเซฟไว้
จำไม่ได้ก็ จำไม่ได้ก็เซฟ พอจับไม่ได้ลูกนึงก็กลับเซฟโอ้โห
ใช่นี่แหละความเกรียนนะผมี่
เย ย
ติ๊กติ๊กได้แล้วอัพราลูสิบ
เล่น แล้วจะไปเทกับใคร ให้เป็นอาราคาซัมฮะ
ก็เป็นเพจแม่ครับให้กลายเป็นคาร์บ้าก็บอกแล้ว
อ๋อโหไม่ยิ่งบ้าเข้าไปใหญ่เลย
อย่ากวนตีนครับ
ครับ
อยู่ครับได้อับรามาแล้วเย็ด
บ้าอ่ะ
อย่ากวนตีนได้ไหม ให้สัญญาอีกครั้งเดียวนะถ้ากวนตีน
อ้าวเชี่ย
ดู
ไลน์กูเข้าแป๊บนึง
อย่าพูดคำหยาบครับ
ครับ
ครับ เพราะช่างแม่งไม่ต้องโลกสวยจบ
อีกแล้ว ไลน์เข้าจังเลยเนี่ย
อะไรเป็นอะไรวะลาย
คุกกี้ร้านแม่งเข้า
มันยังมีคนเล่นคุกกี้รันอยู่
ไอ้นี่มันกระสุนคุกกี้รันอย่างเลยโถ่เครื่องตัวเอง
นึกว่าตอนนี้ คุกกี้รันอ่ะไม่เล่นแล้วแต่ตอนนี้
เกมเศรษฐี
เล่นชัดชาติรัน มัน
ทุย
<laughs> มี
ดูแล้วมีดังจะตาย เฟวิล
ทาง ที่หมายเลยชัดชาติรัน <laughs> ชื่อมันก็บอกถึงความฮาแล้วโอ้
ตืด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 
โหสโลกระโปก
ตืดตืด ตืดตืดตืด ตืดตืด
นี่คืออัควาพูนะครับตัวแทนนะครับสโลโปกนะครับ
อ๋อทุย
ตัวแทนอัควาพูนะครับ
โอ้โหโคตรขาก
มันชื่อสโลกระโปกนะครับ <laughs> สโลกระโปก
ทุย
โอ้ เย้โชคดี นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เป็นไงก็เป็นไปดิ
ถุย
เฮ้ย23กันนะ แมทพัน เอา
ในสุดผมก็ชนะเทรนเนอร์ไปได้อีกคนนะครับมันน่าดีใจตรงไหนวะ
อ้าว
ยังเหลือเทรนเนอร์อีกประมาณไม่รู้กี่ตัวกี่คน โอ
โอ้รีบเล่นเป็นตัวเลยเหรอโหดจังวะ
้ <laughs> โอ้นาย
โหดมากโหดจังหมา
พวกเราสองคนเก่งโลกเก็ตแห่งจักรวาล ต่อยนะครับ
อ๋อ อะไรวะจำไม่ได้
เอาว่าปูมันเป็นเกย์
ห้อง
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่คุณทำงานอะไรครับ
ไม่บอกครับ
ขายแป๊บไปส่ง
อย่าหยาบครับผมบอกว่าอย่าหยาบ
โอเคครับโอเคครับ
ผมเตือนคุณกี่ครั้งแล้วครับ
โทรพูดอย่างเงี้ย สี่ครั้งห้าอุ้ยตายเลย
ผมเป็นเด็กไม่ดีไอเด็กไม่รักดีเอาตูดมาเอาตูดในมานี่สิ
โหหน้าเลย แม่ง อืม
อ้าวปิกาจูได้
จะนั่งคอ
double team มันน่าดีใจตรงไหนวะถ้า double team เนี่ยโอ้
โอ้แม่งแค่แยกล่างทำให้
ก็อื่นสับสนนะครับ
เที่ยวยาก ที่ในหนังแม่งท่าดีจะตาย
แต่ถ้าในการ์ตูนอ่ะมันเป็นท่าที่ดีใช่ไหมแต่ ในเกมโปเกมอนอ่ะ
แต่ใน เกมแม่งโอ้โห
ไม่ค่อยสำคัญเลย
ไม่สำคัญเลยมากกว่า
ใครมันทักอะไรมาวะ ต้าไอ้ต้าอีกแล้วไอ้กีด้าอีกแล้วโอ้เด็กเกียน
ตาด็อกเลส
อุ้ยอย่าไปอย่าพูดถึงเฟสซี่ครับเพราะว่าผมยังไม่อยากโดนครับ
เออ อ๋อแต่เฟนเฟ่
ผมยังไม่
อ๋อถ้าเฟนเฟ่เขามาทำไงอ่ะ เห็น
ผมก็ลาโลกครับ
เราไปเย็นครับ
ครับ
ครับผม ทาราเมน ออกไม่ได้ เอ้ย ว่าแต่ มาเซบล
อ้าวอะไรเนี่ยวู้เก็บเวทวันสุดท้ายอะไรวะ
อะไร
งงแป๊บ วู้เก็บเวทวันสุดท้ายอะไรวะงงแป๊บ กาลีน่าเมื่อกี้ อ้าวเดี๋ยวขอคิดใหม่ก่อนนะ แล้วถ้าจูใช้อัมบ้า teleport มาแป๊บเดียวก็ถึงนี่หว่าแล้วตูจะวิ่งมาทำเพื่ออะไรมันวะ
คงเงือก
ก็ใช่ไอ้เงือกเหมือนกัน
คิดว่าอาบ้าเป็นเอนเดอร์แมนเหรอครับ
อีกู นั่นไง
ตาย
ละไนกา What the hell ยาละไนกา
เห็นไหมนะครับมันเป็นเกม
เดอะ
ผม
หินลอยได้
ไม่พูดเสียรายการ
ปะทะ ไอลิงหมูแถวบ้าน เมนกี้ โอ้กิติคอวีด ลิงหมูแถวบ้านคาราเต้คอป
เลยครับสเตย์ครับ
ไอลิงหมูแถวบ้านคาราเต้คอปอีกครั้งสับละเอียด
มันบอกว่ามันมี100,000 บาทขอ100,000ดิ
ครับผม
ขอ100,000ดิ
บายบายอีน้อยลอยได้
ฮะอะไรนะอีหรือ
หินลอยได้อย่าคิดลึกโว้ย
อ๋อแล้วเมื่อกี้บอกอี นึกว่า
อย่าคิดลึกครับ
อ๋อชอบคิดลึก ใต้สะดือตลอด
โอ้ แมนกี้ผมบอกว่าอย่าหยาบผมเตือนคุณหลายครั้งเลยนะ
ฮะ ก็ไม่พูดเลย
เมื่อกี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรไป
ปักเฮ้ย
อุ้ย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  defense คูบ defense คูบเหรอ defense คูบหนีอู้เกือบไป โลคิก
เฮ้ย
แล้วผมก็จะมาบอกว่าไอตอนที่อะไรแล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมอ่านว่า Quick Attack อ่ะเป็น Earthquake ใช่ไหมครับผมต้องขอ
อ้าว
โทษนะครับ เพราะนั้นผมก็เมาอยู่เหมือนกัน
เมาเหรอ
ก็วันนั้นก็ลืมไปว่าท่านั้นคือท่าอะไรเนาะผมก็กลับไปคิดไปโรงเรียนผมก็คิดว่าท่าอะไรวะ ทำไมท่านั้นไม่น่าจะชื่อ Earthquake นี่ Earthquake เอาเป็นท่าของธาตุดินไม่ใช่เหรอ
นั่นมันธาตุ normal บ้าหรือเปล่าเมาถั่วนายอ่ะ
ก็ใส่เมาแล้วแบบคิดอยู่นานเอ้ย Earthquake มันไม่ใช่
กินถั่วเยอะเลยเมา
ไม่รู้
เฮ้ยตกใจเลยโอ้โห
มานี่ teleport
คือปุ่มอะไรไปล่ะ
ปับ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 
ปับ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  เอา ใคร
นะครับผมขอเท่านี้ครับผมจะขอให้มันไม่ร่วมสมทบกับผมครับจบครับคุณ ไม่มีสิทธิ์เลือกครับเพราะผมเตือนคุณหลายครั้งแล้ว58บวกด้วย ครับผมก็ ช่างแม่งครับท่านบางคนอาจจะรำคาญมันผมก็ขอโทษด้วยนะเพราะผมเองผมเคสผมยังรำคาญมันเลยนะ สงสารมันสงสารเด็กก็ได้มั้งเคสต่อ
อะไร
เคสต่อก็ได้มั้ง ไม่รู้ สงสารเด็กทำบุญทำกุศลก็ทำบุญทาน
อะไร ไม่ใช่เด็กไม่ได้เราไม่ใช่เด็ก
สงสารเด็กป.6
เรา
มั้งถุย
อายุ20
โอ้
ยกไป4
เด็ก20แต่จะโดนเพื่อนที่โรงเรียนตูสกรรมอยู่แม่งยังไม่รู้ตัวอีกเลย
ไม่รู้
รู้ไหมจะโดนข้อหาอะไรรู้ไหม ข้อหากันแกล้งเพื่อนตูตอนนั้นอยู่ในห้องแล้วเตะมันออกไปเฉย
ว่า ใคร
คุณนั่นแหละครับ
ฮะ
คุณรู้เหรอ
อ๋อนึกว่าเตะในชีวิตจริง
แล้วมันกำลังหาอยู่ว่าบ้านนายอยู่ไหนระวังตูดไว้ด้วย
อ๋อนั่นมันว่าไอ้ใครวะจำไม่ได้ ไอ้
นี่ไงเบิร์ดชื่อเบิร์ดอ่ะ
ด็อก อ๋อ ดูว่าด็อกเตอร์เป็ด เฮ้ยบอสทองซะด้วย เฟมวิล โอ้โห เฟมวิล ว่าจะ จับบอสได้จับอะไรเนี่ย
ใครมาวะ ถ่ายคลิปอยู่เว้ยซิงคูล่า
ซิงคูล่า ใครวะ
ซิงคูล่าเอ้ยพ่อถ่ายคลิปอยู่ลูก อะซิงคูล่าพิมพ์อะไรมา
มันใคร
คนรู้จักเปล่า
อุ้ยกิก้าเดน
อะไรวะ คนบอกว่าคนรู้จักเปล่าคนอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่ชนะ เฮ้ยเย็ดเอ้ย
ได้
ชนะ แล้ววะ
สวัสดีครับวันนี้
เฮ้ยมาไง
วันเอครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
ใครวะ
ครับคนนี้ชื่อว่าเอเด็กดวงนะครับผมจะไปตั้งนะ
อ๋อ
เฮ้ยนั่นไงครับนั่นไงเสียงใครครับ
ใครวะ ใครวะใครวะใครวะ
เฮ้ยนกจอ
ไม่อาบน้ำเหรอไม่อาบน้ำเหรอ
ใครครับใครครับใครครับ
พ่อเขาหรือเปล่า
นั่นไงใครใครใคร
เอ้ยอาบน้ำ ไง
เฮ้ยอาบน้ำไม่รู้เว้ย
นี่พ่อเขาหรือเปล่า
รู้สึกเหมือนเสียงผู้หญิงนะน่าจะเป็นยายมากกว่า
เฮ้ย
ไม่มีอะไรมากครับแค่มาเล่นเกมแล้วก็มาคุยเฉย
ครับ
เออ
ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ
ครับถ่ายไปครับ ทำเหมือนผมไม่มีตัวตน
ใช่ครับ ไม่ต้องสนใจครับเอาคุณผู้ถ่ายต่อครับ
โอเคครับโอเคครับใครว่าแม่งมีเสียงใครจุดมาด้วย
ชลแมน ไปเลย
ไปเลยตุ๊กจู
นี่เผามัน แต่แอคแท็กนะ แอคแท็กนะใช่ไหม
เวล27ชนะเวล60
โอ้โห โอ้โห แอคแท็กมิดเร็ว ไม่เจอหมดดูไปเลย
เนเจอร์กีฟ
เจอกีฟอ่ะ โอ้เจอกีฟ
ป๊าบมันใช้ท่าเนเจอร์กีฟ
อ๋อนึกว่า
อ๋อก็คือรับหน้านั่นแหละ
เจอกีฟ
เนเจอร์กีฟมัน
อะไรเนี่ยผู้หญิงมาท้าสู้
อะไรวะน่ะ อ๋อสู้เลยสู้เลย งานแจ้งผู้หญิงงานของเรา
ไอ้ จะสู้ไม่ได้โอดิส โอดิสเขาไม่ได้ต้องเรียกชาลาเมนเรียน ขอตั้งชื่อแล้ว มารุ่นที่กฎเกณฑ์นะครับ
ตะกี้เราเพิ่งฆ่าโอดิสไปเองอ่ะบอสทอง
ไฟ คุณครับอย่านอกเรื่องครับ
อ๋อครับครับ
นี่ โอดิสถึงกับจอด9
9
มีจี้เลยอ่ะ จี้ ก็บอกมึงแล้ว ยิงแอคแท็กมาแอมเบิลไปเผาไก่ไก่ย่าง5 ดาว
เหนียวไก่
ยังไม่จบอีกเหรอเรื่องเหนียวไก่เนี่ย
ดังจะตายมีเวอร์ชัน2เว้ย
มันจะมีหรือเปล่าว่าเหนียวไก่แบบไปทำเป็นซีรีส์หนังอะ
อ๋อ เดี๋ยวใครไปทำซีรีส์ดังจัด คนดูเป็น100 ล้านวิว
คิดเหมือนกันวะ ร้านวิวไม่ถึงหรอก ขนาด We Are So Lovely Pet แม่งคนดูยังไม่เยอะเลย ล้านกว่า
โอ้โหตัวเอง2 ล้านอย่างนั้นใช่ไหม
2 ล้านกว่า
ตัวเอง2 ล้านนั่นแหละฮะ <laughs> ยังไม่ถึง100วิวสักคลิปเลย
ใครอ่ะ
นายอะไร
ก็ผมเป็นคนเพิ่งเริ่มต้นแคสนะครับ
อ๋อเป็นแคท เกมเมอร์มือใหม่
นะครับทีนี้เราก็ มาส่งอะไรสักอย่างหนึ่ง
อยู่กับ เลี้ยงส่ง
ไม่ใช่อย่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อย่า
ตืดตืดทำไมมันต้องมีเสียงตืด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  มันเหมือนเสียงมันกำลังเอา กินตับกับโปเกมอนแล้วก็มีคนออกมา
อ๋อแต่ถ้า
What ตืดตืดตืด มันมีจังหวะด้วยนะตืดตืดตืดแล้วก็วาร์ปมาเครื่องนี้แล้วก็ตืดตืดตืด โอ้โห นะครับในสุดเราก็เคลียร์เทรนเนอร์ฝั่งนี้หมดแล้วนะครับซึ่งเราก็ได้บัตรมานะครับ
อะไรเลย
ครับ
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ต้องใจครับ ไม่ต้องใจคนชื่อเอนะครับ
ฮะใคร
ครับเราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ SS
บอกแล้วไงว่าทำให้เหมือนไม่มีตัวตน
ครับSS sticker นะครับ
อยู่นิ่งๆไปอยู่นิ่งๆไปสิครับ
ครับ SS sticker นะครับซึ่งเป็นบัตรตัวเรือนะครับซึ่งผมก็สามารถไปเมืองอื่นได้แล้วนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะมา cast ให้ดูนะครับซึ่ง
Ticket จ้า ticket จ้าแก้หน่อย
ผมก็จะ ตะลุยยิมน้ำเลยนะครับเพราะผมก็ได้เคลียร์พวกเทรนเนอร์หมดแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงเราก็มาดูกันนะครับสวัสดีก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเอาคุณภูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอครับ
เป็นรายการนะครับ
เอครับ
ครับ
สวัสดีครับเขาหน่อยครับ ขอบคุณครับเขาหน่อยครับ ปิดรายการหน่อยครับ
เอา
ช่างแม่งครับจบครับมัน